ลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจจะผลิตเสื้อยูนิฟอร์มพนักงาน เป็นแบบเสื้อโปโล มาฟังตัวอย่างทางนี้ก่อนได้เลยนะคะ ขอขอบคุณบริษัท iPac รอบนี้สั่งทำมา เจ็ดร้อย ตัวค่ะ ตัวเสื้อสีน้ำตาลตัดด้วยขีบสี ทั้งอกและแขนเสื้อ สีขาวและสีน้ำตาลเข้ม พร้อมปักโลโก้บริษัท iPac ทางด้านหน้าอกและด้านหลังเสื้อ โดยใช้ไหมปักสีเดียวกันกับสีเสื้อค่ะ เหมาะสมลงตัวที่สุดเลยค่ะ ต่อไปบริษัทไลลาคนสร้างฝัน รอบนี้สั่งทำมา สี่ร้อย ตัว สั่งทำเสื้อโปโลทั้งหมด สาม สี ทั้งแขนยาวและแขนสั้น อีกทั้งปักโลโก้บริษัท สีแดงตัดกับสีเสื้อทุกสี ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว และสีเทา พิเศษ รูปแบบกระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบเจาะโชว์ปากกระเป๋า สีแดงตัดกับสีเสื้อทุกๆสีสวยงามมากๆค่ะ บริษัท เค พี เอส สั่งทำทั้งหมด หกสิบ ตัว ตัวเสื้อเป็นสีเขียว แขนทั้งสองข้างและด้านหลังเต่า ติดแถบสะท้อนแสง เรา chonpolo ใช้แถบสะท้อนแสงของ สาม เอ็ม รับประกันสะท้อนแสงได้ดีมาก และปักโลโก้บริษัทบริเวณอกขวาของตัวเสื้อ ยังมีแบบอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมาย สามารถไปดูได้ที่หน้าเพจ Facebook chonpolo โรงงานผลิตเสื้อโปโล หรือหากลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ หรือ แอดไลน์ at chonpolo at chonpolo ได้เลยนะคะ